สวัสดีพี่น้องป้องไป ลุงป้าอาอานะบ่าวนาสาวทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม ลาวพัฒนา หรือตำลาวล่ะพี่น้อง มาแล้วเด้อมื้อนี้มื้อเลขลาวพัฒนาออกพอดีออกมื้อนี้มื้อวานนี้ติดงานหลายพี่น้อง เอาออกบ่ได้เลยเอาออกมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เห็นกันอยู่ดอกเร็วๆรอบที่ผ่านมาก็ได้ เขาวิ่นพี่น้องกับ เขาตัวกลับเลยพี่น้อง จับ73เป็น37เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเก่งนะพี่น้องนะได้กลับ ผู้กลับก็ได้ครับพี่น้องผู้ว่ากลับก็ธรรมดา แต่ผู้วิ่งลวงๆเลยก็ นั่นผู้กลับก็สม หวังกันทุกคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะธรรมดาก็ต้องมีกลับแล้วเนาะพี่น้องไม่ว่า ซื้อ เข้ามาก็ต้องมีกลับบ่แม่นว่าสิปล่อยมือเลย6ตัวไปกลับก็12ตัวหนึ่งพี่น้องกับว่าหลาย จัดเอาเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเก่งอยู่73เป็น37ก็ได้ถือว่าเขาผ่านแล้ว ผู้ได้วิ่นก็ได้เลย วิ่นกับเขา37พอดี แต่ว่าผู้วิ่งนี่อยาก หลุดละพี่น้องเพราะว่าวิ่งหลุดไหม วิ่งศูนย์พุ่น วิ่งศูนย์เป็นหนึ่งพุ่นพี่น้องเนาะเป็นตัวกลับเป็นตัวน้องเป็นตัวอ้ายไป บ่เป็นหยังเอาไหมมือนี่ เบิ่งหน้าจอก่อนมือนี่ละมือสิเก่งมือสิแตกตรงๆ3ตัว4ตัวมือนี่ละพี่น้อง เอาคักๆมือนี้เนาะพี่น้องเนาะเขามาแล้วเด้ แต่ก่อนมีแตะลุดนี่สเริ่มเขาแล้วก็เขาละพี่น้องมานี่แตกคักๆละบาดนี้ เขามาแล้วมีแต่แตกเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเป็นจังซั่นเด้ ถ้าหลุดไปก็ได้วิ่งอยู่ บัดนี้เขา ตกกลับเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังถือว่าผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าผ่านถือว่าเก่งแล้ว ถือว่าเก่งถือว่าดีแล้วเด้พี่น้องเด้ เอาพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งลาวพัฒนาต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง FC สุขุสุคน ผู้ติดตามลาวพัฒนา ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยได้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนามาแล้วมือนี้ละ เบิ่งมือนี้เห็นมือนี้ออกมือนี้ละพี่น้อง รอบวันที่เก่าที่ผ่านมากะ เขาตัวกลับพี่น้อง73เป็น37เป็นตัวกลับ เลขก็ออกมา381 737พี่น้อง เลขของปูกะ วันที่เก่าที่ผ่านมากะ จับวิน บนราง0 3 4 6 7 9วิ่งศูนย์หลุดไปพี่น้อง แล้วก็มาจับคู่ เขาวินเนาะ37เนาะพี่น้องเนาะ มาจับคู่03 06 09แล้วก็มา70 40 73 73เข้าตัวกลับพี่น้อง73บนเข้าบน เข้าบน73เป็น37เนาะพี่น้องเนาะ3ตัวก็มา906 609 970 09 06 03 70พี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อบัดนี้ก่อน สิได้ ของวันที่11เด้อพี่น้องวันนี้เด้อมาแล้วก็มาเบิ่งวันที่11สิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่ผ่านมาก็ถือว่าเก่งแล้วเดินดีแล้วพี่น้อง เดินดีผ่านแล้วได้พี่น้อง ได้ตัวกลับ ธรรมดาก็ต้องกลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขเบอร์ ได้ตัวกลับมีเขาวิ่นเขาตัวกลับนี่ก็เก่งแล้วพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งวันที่11พี่น้องที่เป็นตัวใดแน่ พี่น้องมาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันได้พี่น้องเด้ออยู่นำกันไปโดนๆเบิ่งนำกัน มื้อนี้แตกพี่น้อง นี่แตกทั้งบนทั้งล่างละทั้ง3ตัว4ตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาต่องวด ของวันที่11 มิถุนายน 2568เลขเคียงเลขวินกันพี่น้องบนล่างกัน เอาวินเลขเอาเลขวินเลขเคียงไว้ก่อน บนล่าง บนล่าง จับคู่เอ้ยบ่แม่น เลขวิน1 4 6 8 9 4 6 8 9วิ่ง1 6 ลูด1กับ6ลูด1 6ลูด คู่วิ่งเด่นหนึ่ง รองหก คู่กอดกันนี่แหละพี่น้อง ใช่ละ หนึ่งกับหกใช่ละสิ จับคู่ จับคู่ 16 18 18 19 18 19 48 86 89 สามตัว 816 618 แล้วก็ 619 สี่ตัว มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวสี่ตัว ให้เป็นแนวทางไป แขกมากกะรวยเนาะพี่น้องเนาะ 16 19 16 18 18 16 สามตัวสี่ตัวมักกระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อมีพี่น้องผู้มี FC ผู้หนึ่งว่าเอาลงมาโลดปู่ ได้เอาลงให้เพิ่นได้เอาลงให้เบิ่ง เทียสกมันกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาสี่ตัวสามตัวก็ เอาแล้วพี่น้อง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วเนาะ กลุ่ม 092 4 3 0 3 5 4 5เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกัน ลุ้นโชคกันมื้อแลงพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา ต่องวดวันที่ 11 มิถุนายน 2568พี่น้อง ครับครู เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลัก พระท่านจับคู่พี่น้องบัดนี้สิกลมสิเด่นให้พี่น้องมาเด้ เลขวิน เลขตั้งหลักมี1 4 6 8 9เลขวิ่ง1กับ6ลูดพี่น้องเด่น1ล่อง6จับคู่16เด่นเลยพี่น้องฟันเลย16 18ล่องมา19ล่องมา48ล่องมากลับไม่ได้พี่น้องเด้อกลับบางๆเบาๆก็ได้ตกกลับ86ล่องมา98ล่องมาสิเป็นคือ73ไหมพี่น้อง สามตัวก็816อยากหมุนก็หมุนพี่น้อง618 619 สี่ตัวก็มี 1619 1618 1816 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกต่อๆกันไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำ เอาวันนี้สิทบทวนให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ต่องวดวันที่ 11 มิถุนา 2568 มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งรวยแล้ว เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลักกะ 1 4 6 8 9 เลขวิ่ง 1 กับ 6 หลุด เด่น 1 รอง 6 จับคู่ 16 กลม 18 รอง 19 รอง 48 รอง 86 รอง 98 รอง สามตัวกะ 816 618 619 สี่ตัวกะ 1619 1618 1816 พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เลขสามตัวสี่ตัว แต่ว่าเลขสองตัวกะกลับให้นำแน่เบาๆก็ได้พี่น้อง ตัวจับตรงก็จัดหนัก ยันเข้าตัวกลับคือ 7337 ไหมพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงเด้อ วันพุธมื้อแลง วันพุธที่ 11 มื้อแลง ให้โชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้อง ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พ้อกันอีกกะวันศุกร์พุ้นล่ะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 13 พ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี